การค้นพบประวัติศาสตร์สะเดาะก๊อกธมนะคะ เนี่ย ปราสาทสะเดาะก๊อกธมเป็นโบราณสถานที่มีความโดดเด่นที่สุด แห่งหนึ่งเท่าที่มนุษย์สร้างด้วยหิน ศิลาจารึกพบ ก็มีความสำคัญ เหนือจารึกใดๆ ในเขมรทั้งหมด นาย เอเตียน เอโมนิเยพ.ศ. 2444 2444 นายเอเตียน เอโมนิเย นักสำรวจชาวฝรั่งเศส ผู้เผยแพร่ประวัติศาสตร์สะเดาะก๊อกธมครั้งแรก เมื่อพ.ศ. 2444 เป็นชาวฝรั่งเศสนะคะ ผู้ค้นพบ ปราสาทสะเดาะก๊อกธมแล้วเผยแพร่ครั้งแรก